โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะเอา ตัวใหม่นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวบอกนะเป็นการเล่นครั้งแรกนะที่ผมเจอกับ florentino ระดับเมส้มหรือว่า top 10 ของเซิร์ฟนะครับกอเรียสอะกอเรียสรูเลอร์นะครับ คือผมเล่นตาแรกเลยผมก็ยังไม่ค่อยเซียนเท่าไหร่นะ ตอนนี้เจอ florentino ระดับ top เซิร์ฟโอ้โหไม่ก่อนเนี่ยคนนี้เมส้มเอเดนดอร์ด้วยแต่ว่าไม่ได้เอเดนดอร์เราไม่สนใจนะครับเราจัดไป first kill ก่อนเลยนะฮะนี่ดู step การลำซะก่อนธรรมดาที่ไหนตัวใหม่ถามจริงว่าสู้ได้ไหมบอกเลยนะว่าสู้ไม่ได้ทุกคนอย่าไปหาเล่นนะสู้ไม่ได้จริงๆถ้าแบบว่าโหมด 55 นี่ว่าไปอย่างนึงคือปกติเนี่ย skill 2เนี่ยถ้าเราเล่นเป็นเราจะไม่จำเป็นต้องกดเล็งเลยนะฮะแต่นี่ผมบอกตรงว่าผมเล่นไม่เป็นจริงๆแล้วดูมันลำลำมันลำมันไปเลย step การลำไม่ธรรมดานะฮะเม็ดส้มจริงไหมดูเอานะฮะคือตอนแรกเนี่ยเอาจริงๆนะผมก็นี่เป็นตาแรกเลยนะครับถ้าถามว่าพี่อัดแต่วันไหนจริงๆผมอัดนานแล้วเพราะว่าผมเป็น creator นะผมก็ได้ skin ก่อนนะครับแล้วก็เหมือนจะสู้ไม่ได้เลยนะแต่ว่าผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วเขาออกทงออกทรอยมานะฮะแล้วก็มาที่นาทีที่3นะครับผมก็คือแบบถามจริงคือตอนแรกเนี่ยผมก็จะมาทำคอนเทนต์เฉยๆนะครับว่าตัวนี้มันสามารถที่จะสู้ตัวไหนได้บ้างนะแต่จริงๆผมว่าตัวเนี้ยมันก็เก่งนะทุกคนแต่ว่ามัน late late เลยนะมัน late มากเลยนะผมแล้วก็ สู้ผมว่าสู้ฟอเรนเนี่ยผมให้นะความยากนี่สู้ยากมากนะผมดูดิคือปกติแล้วเนี่ยคนเล่นตัวนี้เป็นอ่ะคือมันไม่จำเป็นต้องเล็ง skill 2ก็ได้นะแต่ผมเล็งทุกดอกเลยปะ แล้วคือผมยังไม่ได้รถถังเลยนะรถถังยังไม่ได้ตังค์เลยนะเคลียร์ไปจังหวะนี้แล้วดูจังหวะนี้ดูดิขนาดผมเล่นตาแรกนะผมกล้าสาบานเลยว่าผมเล่นตาแรกจริงๆเนี่ยนะประวัติเหมือนจะมีดูเดี๋ยว cap โชว์เลย cap โชว์เลยขึ้นภาพ หาเรื่องตัดต่ออีกแล้วกู แล้วดูมันลำดิลำดิอ่ะลำดิ skill 2เอาดิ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  มันได้ไหมล่ะแต่ว่าผมว่าสู้ยากทุกคนไปเล่นตัวอื่นดีกว่าตอนนี้มันสู้ยากจริงตัว step ผมก็ไม่ธรรมดานะดิ ดูดิแล้วเหมือนกอคลิปเลยเนาะกูกอคลิปเหรอวะ9แล้วผมตีเร็วเกินไปวะมันก็เลยเหมือนกอคลิปวะ <laughs> แล้วผมไม่ตีบ้านด้วยทำไมผมเป็นคนอย่างนี้วะคือผมก็ไม่รู้ทุกคนตอนแรกว่ามันเป็นกอเรียระดับแบบ เขาเรียกอะไร top 10ของเซิร์ฟอะกอเรียรูเลอร์อะ ผมก็ติดเล่นไงอยากจะรู้ว่าแบบลองของไหนนะครับไม่ส่วนคอนเทนต์นะ ตอนนี้ผมก็แบบดูดิมันลำมันปลาบอกไม่โดนด้วยผมหลบเก่งด้วยหลบเก่งเขาด้วยเอาดิเอาดิเอาดิ ดูดิธรรมดาที่ไหนอะ ดูดิแต่ถ้าผมว่า55ตัวนี้สู้ฟอเรนได้นะครับมันพอที่จะแบบว่าข้ามขือเพราะว่าไอ้ ulti ของมันนะมันจะโดดข้ามขือได้เนาะมันทะลุอะไรได้นะครับมันทำให้แบบว่าหลบ นะครับฟลอเรนติโนได้แล้วก็มี skill หนึ่งที่ช่วยหลบอีก skill หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็มีพวก stun skill 2ไว้ขัด ulti ถ้ากดทันนะต้องสามารถกด ulti ของฟอเรนได้นะดูมัน ulti ไปแล้วปุ๊บ เราก็หนีได้นะตอนนี้คือเราเลือกแต่เราหนีแต่ผมไม่รอ ulti หมดด้วยเล่นคือบวกตอนนี้เลยนะฮะบวกตอนนี้เลยนะฮะบวกตอนนี้เลยฮะดูดิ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 โอ้โหดูดิส ดูดิส ดูดิสธรรมดาที่ไหนดูแล้วผมออกไม่ออก item ด้วยยิงไปยิงไปยิงไม่กลับบ้านเหรอไม่กลับบ้านเหรอ flicker ไปแล้วด้วยฮะหล่นไปเองแล้วผมยืนแอ็กโซเลยยืนแอ็กโซเลยอ่ะคืองงเหมือนกันว่าทำไมไม่จบคือตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าแบบมันได้ใจไงใจมันมาอะไรเงี้ยก็เลยจะแบบว่า ขอสักนิดละกันอยากจะรู้ว่ามันจะขนาดไหนกันเชียวนะฮะอยากจะรู้มันจะขนาดไหนกันเชียวนะแต่สเต็ปการลำไม่ธรรมดานะถ้าผมรู้ว่าเขาเป็นเม็ดส้มนะปะเนี่ยผมกดเลยแล้วผมเอาจบเลยแต่ผมแบบว่าประมาทนะตอนนี้ก็ตัดไปแล้วนะนาทีที่6แล้วนะ หลบมาป้าไปยังไงฟอร์เรนดูดิคือถ้าคนเล่นเป็นน่ะ skill 2มันไม่จำเป็นต้องเล่นนะมันจะล็อกหัวอัตโนมัติเลยนะฮะสำหรับถ้าอยู่ในระยะนะดูดิผมเล่นพยายามตีธรรมดา บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้ม ธรรมดาที่ไหน มันเก่งขนาดนี้เลยนะตอนนี้ ถ้าถามว่าทำไมดูแบบแตกต่างจังเลยผมว่าอาจจะเป็นเพราะเงินนะเงินผมมันจะนำก็ได้นะ แต่ช่วงแรกทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าเขาเนี่ยลำตึงจริงนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ธรรมดา ว่าไม่ธรรมดาดีกว่า <laughs> ก็เอาเรื่อง ก็ต้องมีกันบ้างแต่ว่าจริงๆเล่นตาแรกจริงนะผมไม่ขึ้น insert ไปแล้วไม่เชื่อ ก็ไปดูเอาออกมาแล้วโดนผลักไปหนึ่งทีพาวเวอร์แหวกแล้วผมรอที่จะหนีอย่างนี้มันลำสเต็ปกระลำมาแล้วปะเอ้ยไม่ได้เกี่ยวตีหรือเปล่า มันดันตีละ ตีว่าวละ รู้เรื่อง เดี๋ยวเปลี่ยนมาแต่ผมต้องเคลียร์รถถังก่อนนะฮะมันมี skill ทั้งหมดเราขึ้น stack อย่างนี้เราสามารถจะกด skill ไหนก็ได้2รอบเลยฮะเห็นไหมมันกด skill ได้2รอบเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมมันมาแล้วตีธรรมดาตีมันโบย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 ดูดิธรรมดาพอแล้ว skill 2พร้อมใช้งานพร้อมใช้งาน skill 1ได้2รอบเอาดิมึงจะลำเหรอจะลำใช่ไหม ultimate skill มาแล้วอุ้ยตัวมัน ulti skill แล้วเดยสบายสบาย เอาเรื่อง ธรรมดาที่ไหนแล้วดูจากการออกของผมก็ไม่แน่ใจนะครับออกของเชียวล้อทำไมนะมันจะทำให้พลังโจมตีมันลดลงเนาะแล้วดูตอนนี้ทุกคนผมแบบว่าลำเรเด้ ก็คือแบบปล่อยจอยเลยแบบโอ้โหให้คีมันเคลียร์กันเพราะว่าผมไม่อยากกินแบบว่าถ้าผมปล่อยคีเขาปลอมใช่ไหมคีมันจะตีบ้านทุกคนซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือกอเรรูเลอร์ ถ้าผมรู้ว่ามันคือกอเรรูเลอร์ผมจะเอามันไว้ไหมล่ะแล้วก็ตาแรกด้วยแล้วก็อยากจะลองของไง ลองขอแล้ว Shopee เด้งไงจังหวะนี้สปอนเซอร์ไม่ได้จ่ายนะมันเด้งแล้วจังหวะนี้ผมปาดอกว่าไปแล้วผมโชว์โหดมากตีมา4วิแล้วให้รีให้กวาดให้กวาดเลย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 ยังไง skill 2โบ skill มึนลุงไงจังหวะนี้มีเลงมีเลง ultimate skill มาซีเลงอย่าซีเลงอย่าซีเลงเซงโต้ยแล้วมันลำเลือดไม่ลดเลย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  stun ไป ตันไม่โดนด้วยโอ้โหงงจริงนะมันตอนนี้ฟอร์เรนยังไง skill 2มาตันไปทีนึงตันไม่โดนเนี่ยมันเป็นอะไรทำไมไม่โดนเลยทำไมไม่โดนเลย skill เอา เรียบร้อย ulti ว่าจากวันนี้ Tenmaze บอกว่าเข้าทางโจรเลยอยู่ดีก็เข้าทางโจรโอ้อยู่ดีก็ลาบลอยขึ้นมานะแล้วผมไม่เคลียร์ด้วย มึงดองอะไรเนี่ยก็ยอมแพ้เลยฮะ ซีเลงเซงโต๊ดใหญ่เยอะ ถามว่ากอเรียจริงไหมถ้าเต็มการละมันบอกทุกคนแต่ว่าผมอาจจะเชิงหนาไงเอ้ยอาจจะเชิงหนานั่นแหละ แต่ว่าถ้าถามว่า ตอนนี้เนี่ยเล่นเคยแบบแพ้ฟอร์เรนบ้างไหมในโลกฝึกหัดเนี่ยมันตาแรกของเทร่ กดต่อไปครับผมกดต่อไปก่อนไปได้ทำต่อจะได้ดูว่าของจริงไหมนะครับ กดซี่ เฮ้ยลำอะไรอ่ะ ดูดิทุกคนผมเข้าไปส่องประวัตินะว่าเขาคืออะไรนะ กดส่องสีน้องน้องส่องทำไมน้อง slow life จังเลย นี่ กอเลรูเลอร์ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่า มันคือกอเลรูเลอร์ทุกคนแต่ว่าผมเหมือนจะเห็นไหม Immortal Conqueror ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อ rank ใหม่เนาะตอนนี้ก็เหมือนกับกอเลสเราเลยทุกคนก็เม็ดส้มเม็ดส้มเลยก็ว่าไปนะ ถือไม่ธรรมดานะยังกดยอมแพ้ผมเลยนะวันนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมคลิปต่อไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนมาเจอกันคลิปหน้านะครับเจอกัน